ขณะนี้เราก็ถึงปราสาทอะไรโม
เอ่อชวาสนอยอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ฝนตกต้องกางร่มถ่ายกล้องก็จะพัง
หนาวมาก
หนาวมาก นี่มะเหมียวแห่งคนกลัวผีชมรมคนหัวลุก
ไม่ใช่
ได้กินบุหรี่บ่อย อันนี้ตองลูกข้าวเหนียว
เกลียดฝนน่ะ
อันนั้นใครวะนะใครไปห้อยหัวนะ
โบ
โบโบจะมันคิดถึง
อะไร ร่มหน่อยค่ะจ้า
แป๊บนะเดี๋ยว
หิมะค่ะ หิมะกำลังจะละลายแล้ว
เดี๋ยวดูน้ำตกข้างล่าง
เฮ้ย ตะโกนพร้อมใจกันไหมเดี๋ยวมาใหม่นะ
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เอ
มาตะโกนพร้อมกันตะโกนพร้อมกัน
อเดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เออ
เร็ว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 มารวมกันมารวมกัน
เดี๋ยวมาใหม่นะ
เออ
กลัวความสูงกลัวเหมือนกันไม่กล้ายืนมองลงไปเลยเนี่ย
คณะของเราฝนตก
เดี๋ยว